มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนูนาหนึ่งธิดา ทวิตเดือดนะคะ แห่เม้นร้อนแรงไม่แพ้กันค่ะ นักแสดงสาวมากความสามารถหนูนาหนึ่งธิดาโสพล ได้ออกมาเคลื่อนไหวแสดงความคิดเห็นเรื่องของการเมืองอยู่บ่อยๆนะคะ อย่างล่าสุดวันนี้ สิบแปด เมษายน หกสี่ เธอได้เคลื่อนไหวทวิตข้อความ เหมือนจ่ายเงินจ้างพนักงานในบริษัท แล้วทำงานห่วยแตกมาก ทำอะไรไม่ได้เลย บริษัทขาดทุนย่อยยับ กำลังจะพัง แต่มีคนมาบอกว่าอย่าไล่เขาออก เพราะเขารักบริษัท ให้เขาทำงานต่อไป ได้หรอ แบบนี้คือเขารักจริงๆหรอ หรือแค่รักให้ตัวเองรอด หลังจากนั้นก็มีชาวโซเชียลนะคะ เข้ามาคอมเมนต์เยอะมากค่ะ บางก็บอกว่าธรรมชาติละครับ รักบริษัทก็จริง มันก็อีกส่วนหนึ่ง แต่การทำงานการบริหารมันก็อีกส่วนหนึ่ง จะให้เอาหัวหน้ายามบริหารบริษัทมันก็ใช่ มันแปลกที่ว่าบริษัทกำลังจะเจ๊ง แต่ว่าพนักงานกลุ่มนั้นกลับรวยขึ้นเรื่อยๆ เราชอบความคิดทัศนคติเธอมากนะหนึ่งธิดา เป็นต้นนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ